อ่ะไปดูกันต่อครับโครงการคนละครึ่งเฟสสามครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้ยังคงเปิดให้คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ยังเหลืออีก เก้าแสนกว่าสิทธิ์นะครับและแน่นอนจะสามารถได้รับเงิน สามพัน บาทจากภาครัฐเอาไว้ใช้ผ่านโครงการและแอปเป๋าตังเนี่ยแหละครับ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ สิงหาคมคือเมื่อวานนี้ครับโครงการคนละครึ่งเฟสสามยังคงมีสิทธิ์เพื่อให้ประชาชนสามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้อีก เก้าแสนห้าหมื่น สิทธิ์ด้วยกันนะครับจากเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ดังนั้นก็หมายความว่าคนรับสิทธิ์ไปแล้ว สามสิบ กว่าล้านคนด้วยกันนะครับนางสาวคุริยาตันติเตมิตรครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคพูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่า เก้าแสน กว่าสิทธิ์ที่เหลือนั้นกระทรวงการคลังก็ยังไม่มีการปิดรับลงทะเบียนนะครับซึ่งผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็สามารถเข้าไปใช้เงินในแอปเป๋าตังได้จำนวน สามพัน บาทกับโครงการนี้คนละครึ่งครับจ่ายครึ่งหนึ่งภาครัฐออกให้อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับยอดใช้จ่ายผ่านทางโครงการครึ่งเฟสสามนั้นกับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้หนึ่งกรกฎาคมถึงยี่สิบหกสิงหาคมถ้ารวมยอดแล้วเนี่ยมีเงินหมุนเวียนกว่า หกหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทครับ ส่วนการใช้จ่ายคนละครึ่งผ่านทางแพลตฟอร์ม Food Delivery อย่างที่มีคนเรียกร้องก่อนหน้านี้เพราะว่าในพื้นที่ไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คาดว่าเดี๋ยวจะมีการเชื่อมต่อระบบกันและจะได้ใช้ในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งก็เป็นช่วงที่รัฐบาลเขาจะโอนเงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้กับประชาชนไปใช้ในไตรมาสสุดท้ายคือไตรมาสที่สี่เดือนตุลาคมถึงธันวาคมจากรอบแรกที่โอนไปแล้วในช่วงไตรมาสที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทก่อนหน้านี้นะครับ